ครั้งนี้ฉันต้องจับพี่บอสให้ได้
ทำไมวันนี้เปลี่ยนที่ล่ะคะ หรือว่าเมียที่บ้านพี่จับได้แล้ว
เปล่าหรอกตังมันโง่จับพี่ไม่ได้หรอก พี่แค่อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศดู
โอ๊ย ขอโทษครับขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะเนี่ย โอ้
เขานี่เองอะนึกไม่ถึงว่าจะบังเอิญขนาดนี้
จากที่ดิฉันได้สืบมาเนี่ย มือที่สามเป็นลูกน้องของสามีคุณค่ะ แถมเธอยังแต่งงานแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ สามีของผู้หญิงคนนี้
คุณ ฉันรู้ว่าพวกเขาไปไหน ขึ้นรถมาสิ
คุณเป็นใครอะ
ฉันก็คือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ของผู้ชายที่เมียคุณกำลังเป็นชู้อยู่ไง
ผมต้องทำให้สารเลวสองตัวนั้นรับกรรมให้ได้เลย นึกไม่ถึงเลยนะ ทำไมคุณถึงใจเย็นได้ขนาดนี้เนี่ย นี่คุณไม่รู้สึกว่าโกรธหรือว่าเกลียดสามีคุณบ้างเหรอ
เกลียดสิ แล้วก็โมโหมากเลยด้วย แต่แทนที่เราจะใช้อารมณ์เนี่ย ฉันว่าเรามาใช้สมอง คิดหาวิธีที่จะกอบโกยผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดดีกว่า แล้วคุณรู้ถึงความผิดปกติของเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
วันที่ 20 พฤษภาคม ผมไปดักรอพวกมันอยู่ที่โรงแรม89ทั้งคืนเลย แต่ไม่สามารถจับได้แบบคาหนังคาเขาอะ เพราะพวกมันไม่ได้ออกมาพร้อมกัน
วันที่ 20 พฤษภา
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะที่รัก
พี่บอส นี่พี่กลับมาแล้วเหรอ โห นี่พี่กลับมาเช้าเลยเหรอเนี่ย
อ๋อ พี่เพิ่งเสร็จงานอะแต่พี่มีของมาฝากหนูด้วยนะ นี่ขนมปังนมสดสตรอเบอรี่ของโปรดหนู
พี่บอส แต่ว่าร้านนี้มันอยู่ไกลมากเลยนะ นี่พี่ตั้งใจซื้อมาให้หนูเหรอ
ก็พอดีพี่ดูงานเสร็จใช่ไหม แล้วพี่ไปส่งลูกค้า แต่บังเอิญบ้านลูกค้าอยู่ใกล้ร้านนี่สิ พี่ก็เลยจำได้ว่าหนูชอบก็เลยซื้อมาฝาก
ขอบคุณมากเลยนะ พี่นี่ดีกับหนูจริงๆเลยอ่ะ มีอะไรก็นึกถึงหนูตลอดเลย
ครับ
เพราะความรู้สึกผิด
กันไหม
ก็เลยต้องทำดีคูณสองเพื่อ balance ความรู้สึกผิดในใจ
และวันวาเลนไทน์ มียอดเงินโอนเข้าบัญชีเมียผม 9,999 บาท คนที่โอนก็คือผัวของคุณ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะที่รักพอดีช่วงนี้บริษัทพี่ยุ่งมากเลยก็เลยไม่ได้ซื้อของขวัญให้เดี๋ยวพี่โอนเงินให้แล้วกันหนูอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอานะ โอเคเรียบร้อย
พี่บอสจริงๆอ่ะไม่เป็นไรหรอกเราแต่งงานกันมาก็หลายปีแล้วนะหนูรู้ว่าพี่เนี่ยต้องเหนื่อยเพื่อครอบครัวแค่ไหน
ไม่ได้สิมันเป็นวันพิเศษนะหนูก็ต้องได้ของขวัญอะไรสักนิดสักหน่อย
ชู้ทำให้เรารู้ว่า การที่เราไม่ยอมใช้เงินผัว ก็จะมีคนอื่นมาช่วยใช้
แล้วคุณอะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่
ในวันครบรอบแต่งงาน7 ปีของเรา พี่บอสหนูอยู่คาเฟ่ใกล้ๆบริษัทพี่อ่ะถ้าประชุมเสร็จแล้วก็บอกนะเราจะได้ฉลองครบ
นี่แกคิดจะเลิกกับผัวแล้วไปแต่งกับเจ้านายจริงเหรอ
นี่แกจะบ้าเลยยังไงคนอย่างพี่บอสเป็นคนเห็นแก่เงินจะตายทุกวันนี้เขากันเมียทุกวิถีทางกลัวว่าเมียจะได้สมบัติไปแต่ก็ยังเสแสร้งว่าเป็นคนดีอีก <laughs> คนแบบนี้นะคบด้วยได้แต่ให้แต่งงานด้วยก็คงไม่ได้หรอกแล้ววันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน7 ปีของแกกับเมียแกของขวัญที่แกซื้อให้เมียฉันก็เป็นคนเลือกให้จ้ะ
ที่รักพี่มีของขวัญวันครบรอบแต่งงานมาให้ด้วย
พี่บอสรู้ได้ไงเนี่ยว่าหนูอยากได้อ่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะพี่
ครับ
ชีวิตมักจะเล่นตลกเสมอ อุตส่าห์อดเปรี้ยว นึกว่าจะได้กินหวาน แต่แล้วทุกอย่างก็กลายเป็นแค่ฝัน
ที่รัก พี่ขอบคุณมากนะที่ยอมลำบากกับพี่อ่ะพี่สัญญาว่าพี่จะดูแลหนูให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ทำให้หนูเสียใจแน่นอน
โอเคครับมาชนแมงพลัด
ชน
พวกแกต้องได้รับกรรม และชดใช้อย่างสาสม
และนี่ก็คือหลักฐานที่พี่บอสใช้เงินหลังแต่งงานที่เราหามาด้วยกันซื้อบ้านในชื่อพ่อแม่ของเขา ส่วนหลักฐานอื่นเนี่ยฉันขอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะ
เอางี้นะคะ เดี๋ยวคุณหาหลักฐานตามคำแนะนำในเอกสารนี้ ยิ่งคุณหาได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งเป็นผลดีกับคุณ
ไปตามหาพวกมันกันนะ ห้องนี้ล่ะค่ะ
Room service ครับขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขอให้ทุกคนอพยพโดยด่วนครับ
เร็วๆสิ อุ้ย ที่รักคือมันไม่ใช่งั้นนะคือ อันนี้มันอ่อยพี่อ่ะ
เฮ้ยพี่บอสทำไมพูดทุเรศแบบนี้วะ
พี่ไม่ต้องมาอธิบายอะไรกับหนูทั้งนั้นอ่ะ พี่ไปอธิบายกับคนอื่นดีกว่า ตอนนี้ทั้งญาติพี่พ่อแม่พี่หรือว่าเพื่อนๆของพี่เนี่ยเขาเห็นหมดแล้วนะ หนูจะฟ้องหย่าพี่ เตรียมตัวรอหมายศาลได้เลย
ไม่นะที่รักพี่อธิบายได้
พี่แพ้ไอ้สารเร็ว
ความซื่อสัตย์ เป็นพื้นฐานของความรัก ใครก็ตามที่เล่นผิดกติกา ต้องชดใช้กรรมอย่างสาสม